ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ 25 กันยายน 2568 แนวทางหุ้นเกาหลีวันนี้วิ่งรูด 9 กับ 6 เจาะ 97 96 94 76 74 78 ชุด 3 ตัว 976 764 และ 648 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 0 กับ 2 เจาะ 02 06 04 26 24 28 ชุด 3 ตัว 026 264 และ 648 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 3 กับ 4 เจาะ 34 30 35 40 45 48 ชุด 3 ตัว 340 405 และ 058 แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูด 8 กับ 6 เจาะ 86 87 84 61 64 และ 67 ชุด 3 ตัว 861 614 และ 147 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ